ต้นต้นปีนี้เหตุไฉนจึงเป็นเช่นนั้น
ทำไมถึงออกลูกผสม
ใช่แต่ก็ไม่เป็นไรครับนั่นเข้าเลือดไปแล้ว
ใช่
ขี่หลังเสือแล้วครับเสียอูครับโดดลงยากครับเพราะงูข้างล่างเยอะ
มีเรือตั้งสามรุ่นนะนะ
ใช่
มีเล็กมีกลางมีใหญ่ใครอยากเจอเกียงเด็ดรัดเชิญได้ทุกขณะ
แล้วทำยังไงได้แล้วพอสร้างเรือมาปุ๊บลูกน้องรักซะด้วย
คนนี้ขึ้นแล้วไม่มีลงแล้ว
ไม่มีลงอ่ะ
ไม่มีลง
ไม่มีลง
ไม่ลง
โอ้โหแย่ซะมั้ง
เรือนะพูดถึงว่า
เอาก็เรือสิ ชอบย้ำให้คิดลงไปแล้ว
ให้มันแน่ใจไง
แดงแม่นางคำปิว
น้ำเงินเกียงเด็ดรัดครับ
วารินชำราบอุบลราชธานีเจอกับราชบุรี ในเขตของพี่น้องชาว
เอา
โพธารามครับ
บ้านโป่งราชบุรีใครเป็นเขยเป็นสะใภ้ครับ
เออขออภัย
ก็เชียร์เกียงเด็ดรัดล่องน้ำน้ำเงินใส่เสื้อสีเขียวจะไม่กล้าติดกับริมน้ำโขง
ใช่
แต่ถ้าเกิดใครเป็นเขยเป็นสะใภ้และคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือต้องเชียร์พวกเราอุบลราชธานีนางคำปิวล่องน้ำแดงฝั่งทางโน้น
เอา ออ ก มา เทพกำลังกล่าวประวัติขออภัยนะครับตัดต่อไปนิดเดียวร่องน้ำแดงเรือดีมีคำนั้นนอแม่นางคำปิวร่องน้ำแดงใส่เสื้อสีม่วงภายแล้วอย่าใส่นี้เจอกับเรือร่องน้ำเงินใส่เสื้อสีเขียวต่อจะไม่กล้ามีคำนั้นว่าเกียงเด็ดและต่างคนต่างพายต่างคนต่างตัดต่างคนต่างอัดต่างคนต่างระเบิดน้ำมาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงแม่นางคำปิวภายแรงอย่าแซงแต่มองตามสายตาไอ้นัทตนบภายแรงแซงกี้มีคำนั้นว่าเกียงเด็ดและเกียงเด็ดและต่างคนต่างพายต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างระเบิดน้ำระยะทางมันไกลพันสองร้อยเมตรใส่แตกใส่แตกร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงใส่เสื้อสีม่วงมีคำนั้นว่าแม่นางคำปิวแม่นางคำปิวภายแรงจะแซงนี้มองอีกทีเรือเกียงเด็ดละเกียงเด็ดละกลับไปปล่อยชนที่ตลอดทรไม่เลยไล่แรงแซงกี้ผ่านไปได้ประมาณสามร้อยเมตรแรกร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงนำมาเล็กน้อยไม่นางคำปิวแต่ว่าเกียงเด็ดรัดกัดละเว้ยกัดละเว้ยกัดละเว้ยเป่าลมนี่ขอหอมคอหอมซอกคอดังฟอ แล้วก็ผายแรงแซงกี้ตีแรงแซงหน
วี่าแล้วว่าเกียงเด่นรับตีแรงแสงหนีบอกว่าจะหมดไม่หมดใครหมดใครไปใครดีใครอยู่ว่าแล้วแม่นางคำปิวรู้ว่านางคำปิวจากบนราชธานีบอกว่าไม่ยันไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้รู้ตัวไม่ร้องไม่ยันไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้ต่างคนต่างคนต่างคนเป็นมาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงแม่นางคำปิวบอกว่าสาวสายอย่างนี้บอกว่าผายจ่าไม่ใช่จีจ่าไม่ใช่จีจ่าล่องน้ำน้ำเงินเรือดีมีคำว่าเกียงเอ๋ยเกียงเด่นรัดจากลาดชลบุรีบอกว่าใช้สีไพจังหวัดพิจิตรบอกว่าอำเภอบางวนักยานทาเสายานทาเสาบอกว่าผายแรงแสงนี้บอกว่าทาเสามาจากไข่เน่าล่องน้ำน้ำเงินเรือดีมีคำมาเกียงเอ๋ยเกียงเด่นรัดเรือมีหลายเรือมีหลายผายแรงแสงนี้จะหนีรอดปลอดภัยเมื่อในน้ำเขาบอกว่าหนางกระปิวบอกว่าหนีได้หนีไปถ้าหนีไม่ได้จะใช้สะดือ
เอาละเว้ยลูกเขาเดี๋ยวจะตามทันหรือไม่ทันดูด้วยไอ้หนุ่มแดนสตอไอ้หนุ่มแดนสตอเกือบจะถึงภาคใต้องค์มังกรในน้ำเขียงเด็ดนั้นเขียงเด็ดนั้นไม่ไว้ใจเขียงเด็ดนั้นไม่ไว้ใจกลัวจะชนะใจว่าแล้วก็พายพวดพวดพวดตีแรงแสงมาประมาณครึ่งลำเรือดูด้วยในน้ำแม่ขับปิวแม่ขับปิวจะเหนียวไม่เหนียวจะเหนียวไม่เหนียวเริ่มกดไฟพายเริ่มกดไฟจะตีแรงจะแซงได้ไม่ได้เอาลูกเขียงเด็ดนั้นไม่สนใจไม่สนใจดูด้วยยืนในท้ายสองคนที่คุมมาที่คุมมาจะตามมาทันไม่ทันแม่ขับปิวได้หมดได้เบียจะหมด หรือไม่หมด
หมดหรือไม่หมดไม่รู้แต่ดูที่ว่าเกรียงเดชรัตน์ล่องน้ำน้ำเงินนั้นตีแรงแสงขึ้นมาแสงขึ้นมาแสงขึ้นมาเรื่อยๆแสงมาไปแสงมาแล้วก็มองไปแสงมาแล้วก็มองว่านางคำปิวจะตามมาสักขนาดไหนตีคุมมาตอนนี้ตอนนี้เกรียงเดชรัตน์ล่องน้ำน้ำเงินเริ่มตีคุมมาแล้วนางคำปิวนางคำปิวก็ไล่บทไล่บี้ไล่ตามจี้มาจะทันหรือไม่ทันยังไม่รู้ต้องถามใจนางคำปิวดูก่อนว่าจะตามมาได้สักขนาดไหนเกรียงเดชรัตน์พายหนีมาแล้วพายหนีมาแบบคุมเชิงพายไปเลียริมที่ปากไปหวานกูละในเที่ยวนี้หวานกูละในเที่ยวเสร็จกูละในเที่ยวนี้
ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือไม่เสร็จนางครับวิวไม่ย่อไม่ท้อแท้รู้ตัวมันรอจะหายย่อไม่เกียงเด็ดรักได้ถ่ายทีตีแรงแซงหนีมาจากราชบุรีเมืองโอ่งเมืองโอ่งแต่ก็ไม่มีการเก็บแต่ว่าตีแรงแต่หนีว่าจะหลีกพ้นไม่พ้นก็อีกรอบบ้าสั่งหรือไม่นางครับวิวยังไม่ย่อไม่ท้อแท้หัวพายแท้เปิดเริ่มจะเคาะเริ่มจะเบียดเสียดสีตีแรงแซงที่ว่าจะทันหรือไม่ทัน
เอาเลย เฮโลสารพาแต่ฟ้าไม่ผ่ากลางลำหรอกก็เกียงเดชรัตน์ไม่มีทางแพ้แล้วแล้วก็เกียงเดชรัตน์บอกว่าลายน้ำดีก็ไหลพรวด
เข้า
พรวด
เข้า
เส้นชัย
ครับกรรมการ
คอยจะตัดสินเองอยู่เรื่อยเลย
จะกลับบ้านก็คิดถึงพัฒนากร
ครับผมมาแล้วครับผล
ก็ดูแลเราอย่างดีผัดไทยมาอีกแล้ว
ครับ
ผลอย่างเป็นทางการครับพี่น้องเรือยาวใหญ่ประเภทท้องถิ่นครับ